สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สี่เจ็ดสามนะครับมีพระสวยๆยี่สิบสองรายการมานำเสนอนะครับยี่สิบรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษสองรายการนะครับยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสอง เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก็รับชมคลิปนะครับก็นี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนี่เลยนะครับรายชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเริ่มในการที่หนึ่งของ อี พี ที่สี่เจ็ดสามเลยนะครับ ผมจะลงคลิปวันละ หนึ่งคลิปนะครับประมาณตีสี่ถึงตีห้านะครับช่วงสงกรานต์นี้ก็อาจจะลงคลิปเดียวไปก่อนนะครับเดี๋ยวหลังสงกรานต์ค่อยว่ากันใหม่เริ่มในการที่หนึ่งเลยนะครับนี่ ทานโทษนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ อยู่ในกรอบสแตนเลสเลยนะครับเนี่ย รายการที่หนึ่งนะครับ เนื้อหาสวยๆเก่าๆเลยนะครับเนี่ย รายการที่สอง จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตนะครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับเนื้อจัดจ้านดีนะครับเนี่ย เนื้อจัดนะครับค่อนข้างเนื้อจัดมากเลยนะครับ เป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สาม ก็เป็นพระสมเด็จนะครับแต่ผมไม่ทราบที่นะครับ แต่ดูว่าเนื้อหาเก่า สภาพผ่านการใช้นะครับ เป็นพระเกจิที่ไหนนี่ผมไม่รู้นะครับ แต่เนื้อหาดีมากเลยนะครับเผื่อท่านใดรู้นะครับสภาพค่อนข้างสึกนะครับ เป็นพระพุทธนะครับผมว่านะแต่เนื้อเก่ามากเลยนะครับก็เลยได้มาก็เลยมาไลฟ์นะรายการที่สาม รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าเหมือนเดิมนะครับนี่ เนื้อเก่าๆเหลืองๆเลยนะครับนะครับ รายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้า เป็นพระพุทธนะครับ พิมพ์แปลกๆนะครับเนื้อหาเก่าดีนะครับนี่ ไม่ทราบที่นะครับโหเนื้อเก่ามากเลยนะครับ รูปทรงเป็นเอกลักษณ์นะครับแต่ผมไม่รู้ที่นะครับเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็นภาพพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับแต่เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ เป็นโลหะผสมนะครับ องค์ค่อนข้างเก่านะครับเป็นรายการที่หกนะครับเนี่ย รายการที่เจ็ด เป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียนนะครับปีศูนย์หกนะครับนี่นะครับ เหรียญกลมไม่มีหูนะครับ เหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับสวยๆเลยนะครับทองแดงลมดำ รายการที่แปด เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญทองแดงนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับหลังเรียบนะครับ นี่นะครับเหรียญทองแดงหลวงพ่อเดิมนะครับ เรียกรุ่นอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ รายการที่เก้าก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเดิมวัดบางคลานเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่เก้า รายการที่สิบ ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับวัดขนอนเหนือนะครับ เป็นเหรียญเสมาใหญ่นะครับนี่ เหรียญทองแดงนะครับ เหรียญสวยดีนะครับเหรียญใหญ่นะครับเหรียญค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ความกว้างของเหรียญนี่ นิ้วกว่าเลยนะครับนี่ ค่อนข้างโตนะครับเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อพรหมขนอนเหนือ รายการที่สิบเอ็ดก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับเหรียญเล็กนะครับเหรียญจิกโกปีศูนย์หกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสอง เป็นเต่านะครับ เป็นสังเป็นเหรียญสังฆจายเต่าหลวงพ่อหลิวนะครับเนื้อโลหะ ทองเหลืองนะครับต่อโค้ดด้านหลังนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระ เนื้อดินนะครับหลวงปู่ทวดนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ ด้านหลังเรียบนะครับจะพิมพ์ส่งไปตรงกับปีหนึ่งสามนะครับนี่ แต่ด้านหลังอันนี้เรียบนะครับนี่ เป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อจงนะครับ นี่นะครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อจงนะครับ เป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้า เป็น เหรียญเจ้าสัวนะครับ เหรียญเจ้าสัว หล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ไม่ทราบปีนะครับด้านหลังมียันนะครับอันนี้นะครับเป็นเหรียญการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับที่ว่าออกหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับเป็นรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญนะครับหลวงปู่สุขนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นทองแดงรมดำนะครับอีกฝั่งนึงก็เป็นกรมหลวงชุมพรนะครับเป็นทองแดงรมดำนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปด ก็เป็นเหรียญนะครับ การที่สิบแปดก็เป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญฝาบาทนะครับ กระไหลทองต่อโค้ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ อายุร้อยเก้าปีนะครับเป็นเหรียญฝาบาทนะครับนี่ รายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นเครื่องรางบ้างนะครับ เป็นแหวนพิรอดนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ได้มายังไงก็ไลฟ์ไปอย่างนั้นนะครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นกิ่งนะครับ เลี่ยมอยู่ในกรอบแต่ไม่ใช่ทองนะครับเป็นกรอบกระไหลทองนะครับ นี่นะครับเป็นกิ่งนะครับ ด้านหลังเหมือนจะมีตรงกระพามณฑลเขียนจปลนะครับ เอ้ยพปลนะครับพปลเดี๋ยวดูอีกที รายการที่ยี่สิบนะครับ มองไม่ค่อยชัดครับเขียนว่าพปลนะครับด้านบนนะครับ เป็นกิ่งที่ไหนผมไม่ทราบนะครับเรียกมาอย่างนี้เลยนะ รายการที่ยี่สิบครบยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นตะกรุดตะกั่วนะครับค่อนข้างเก่านะครับ แต่เชือกนี้ผมว่าเขามาร้อยใหม่นะความยาวของตะกรุดนะครับอยู่ที่ สามนิ้วครึ่งกว่าเลยนะครับ เนื้อตะกั่วทุบนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วทุบนะครับ นี่ผมเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับยาวสามนิ้วนิดๆนะครับเป็นตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดเปลือยตะกั่วทุบนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบสองก็สามร้อยบาทนะครับเป็นตะกรุดเหมือนกันนะครับแต่นี่เป็นทองแดงถักถักเชือกนะครับ แต่ไปดูแล้วเป็นถักเชือกในร่อนความยาวที่ประมาณสี่นิ้วเลยนะครับ อันนี้ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ค่อนข้างมีอายุนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ ครบยี่สิบสองรายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ